เรื่อยๆแล้วก็แบบ
ถ้าเราบอกว่า เราบอกให้ผู้หญิงคนนี้ไปทำแท้งแล้วเธอเธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ
โอ้
อ้าวแก้ปัญหาไง
อันนี้เป็นคำถามที่ยากที่สุดตั้งแต่แบบทำ Sleep Deep Talk มาเลยอะ
อ่ะตอบสิสมมติ
ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมึงอยากให้กูโดนทัวร์ลงเหมือนที่มึงโดนเหรอ
ไม่ก็ตอบมาเพราะว่ากูว่าคงก็มีคนเจอเหตุการณ์นี้แหละเพราะว่า
ถ้าอะไรนะเอาใหม่ดิถ้าบอกว่าให้ไปทำแท้งแล้วเรียบร้อย
ฮะ เออคือเรื่องมันแตกตรงที่แบบว่าคือผู้ชายไม่ได้อยากให้แตกหรอกแต่ผู้หญิงเนี้ยมาบอกมาบอกผู้ชายแล้วก็มาบอกเธอด้วยเออพอเธอเห็นเนี่ยเธอก็มาทวงถามกับผู้ชายผู้ชายก็เลยยอมรับว่ามันพลาดไปเองแต่เราบอกให้เขาทำแท้งไปแล้วนะเราสัญญาว่าจะไม่ยุ่งกับเขาอีกเงี้ยเธอจะทำยังไง
อืม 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 โหอันไหนมันเรียกว่าเฮียร้อยเปอร์เซ็นต์วะ
ก็ยังจะคบกับเขาอยู่หรือเปล่าล่ะคือ
ก็อาจจะไม่ครบ
ก็อาจจะสุดท้ายก็ยังมีคำว่าอาจจะก็แปลว่า
มันเขาเรียกว่าไงอะเรารู้สึกว่ากูแค่รู้สึกว่าการทำแท้งมันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงเขาเรียกไงมันมันไม่ได้แรงเท่าระดับก่อนอะ
อืม
อันเนี้ยอยู่ในขั้นที่มีลูกในภาวะที่ไม่พร้อม
อืม